มาแล้วนะครับโปรแกรมรายการศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ เก้าสิบเจ็ด บอกเลยว่าน่าดูมากๆ ก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์พอดี มาไล่เรียงคู่มวยกันหน่อยว่าน่าดูขนาดไหนมีคู่ไหนที่แฟนมวยให้ความสนใจมากที่สุด ยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาว่าชอบคู่ไหนแล้วกันนะครับ คู่แรกเนี่ยกติกา เอ็ม เอ็ม เอ รุ่น Strawweight ครับ เจสันจากฟิลิปปินส์เจอกับริวยะจากญี่ปุ่น ส่วนคู่ที่ สอง ก็ยังคงเป็น เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวทนะครับอาริซอนจากบราซิลครับเจอกับลูคัสกามินนะครับประเทศอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกันนะครับคู่ที่สามครับกติกามวยไทย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ครับกังปีน้อยพีเคแสนชัยมาครั้งแรกเจอกับทางด้านยูเซอินะครับจากญี่ปุ่นนี่ก็มาครั้งแรกเช่นเดียวกันนะครับยังไม่เคยเห็นนะกังปีน้อยเนี่ยที่ผ่านมาเป็นมวยบูนะมาดูว่าเขาจะปรับสไตล์มาต่อย ONE ลุมพินีได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วก็คู่สี่ครับจูเนียร์แฟเทคเจอกับเอมิลี่ซองมวยไทยอะตอมเวทรุ่นเล็กหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ก็เคยมาโชว์ฝีมือใน ONE ลุมพินีแล้วทั้งคู่ก็ถือว่าผลงานโอเคนะใช้ได้นะครับส่วนคู่ห้าครับขุนพลน้อยสอสมหมายนี่น้องชายเสกสรรอขวัญเมืองเคยมาแล้วหลายครั้งเคยมาคว้าโบนัสแล้วด้วยก็จะต้อนรับน้องใหม่อย่างชาติมังกรชห้าพยัคฆ์คนนี้น้องชายเพชรงามเกียรติกำพลยังไม่เคยมาก็ถือว่าเป็นจอมฝีมือในสายศึกของกลุ่มพลังใหม่ทั้งคู่ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ครับเวโลจากเมียนมาคนนี้เนี่ยเพิ่งจะย้ายมาจากไทยไฟท์ฟอร์มโหดมากจากไทยไฟท์มาครั้งแรกได้ต่อยเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์เลยเจอกับฟรานซิสกาเวล่านะครับก็ถือว่าเป็นจอมบู๊คือสไตล์เนี่ยบู๊เหมือนกันไม่รู้ใครจะถอยเหมือนกันนะสองคนเนี้ยส่วนคู่เจ็ดครับชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วครับเจอกับนิธิกร เจ พี Power หรือว่าเจ้าพุทธน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ด หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ถือว่าเป็นจอมเก่ารุ่นเล็กทั้งคู่เลยนะนิธิกรนี่เคยมาหรือยังผมจำไม่ได้น่าจะครั้งแรกปะส่วนชาติพิชิตมาหลายครั้งแล้วส่วนคู่แปดครับทองลำพูน เอฟ เอ Group ครับเปิดโอกาสให้มังกรบูมเด็กเซียนล้างตาไฟที่แล้วชกกันสนุกมากได้โบนัสทั้งคู่ด้วยล้างตากันให้หายคาใจแล้วก็คู่เก้าครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับเจอกับต้มยำกุ้งภูมิใจไทยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์คู่นี้น่าดูซ้ายเจอซ้ายใกล้เคียงนะแล้วก็คู่สิบครับคมเพชรไฟเทคครับเจอกับเทพทักษิณสสอนสิงห์แจ้งเกิดได้ไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับแล้วก็ คู่ที่สิบเอ็ดโอ้คู่นี้น่าดูมากผมยกให้คู่นี้เป็นคู่ที่น่าดูที่สุดในมุมมองผมเลยนะดิมิทรีเมนซิคอฟครับนักชกกำปั้นหนักจากรัสเซียคนนี้ชนะน็อกสินสมุทรกินมีชนะน็อกลุงลาวีสิทธิ์สองพี่น้องเคยชิงแชมป์โลกกับลิเกนเออร์เซลแต่แพ้เจอกับเต็งหนึ่งไฟเทคหรือเต็งหนึ่งสิบเจสายลุงโอ้โห เต็งหนึ่งนี่ย้ายมาจากไฟเทคครับรับน้องโหดมากรับน้องสยองขวัญเลยนะครับเจอกับจอมโหดอย่างนิมิที่เมนซิคอฟนะครับแต่จริงๆเหมือนผมเคยได้ยินนะว่าเต็งหนึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่กลัวมวยทรงนี้อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงเพราะเต็งหนึ่งเขาก็วุฒหนักเหมือนกันเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนี่ก็ไม่ธรรมดาไม่รู้ใครน็อกใครนะคู่เนี้ยก็น่าจะสกอร์ต่ำส่วนคู่เอกครับก้องศึกไฟเทคครับขยับเวทมาต่อยหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้านี่ไม่ไหวละต้อนรับน้องใหม่ครับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าคนนี้ดีกีแชมป์ฝั่งเวทีราชดำเนินนะครับก็ข้ามศึกมาครั้งแรกเจอกับก้องศึกนะครับซ้ายเหมือนกันซ้ายไหนจะเด็ดกว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับโอ้โหผมดูจากคู่มวยสัปดาห์นี้แล้วเนี่ยผมว่าจัดดีกว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะหลายคู่ที่น่าสนใจมากๆในมุมมองของผมเนี่ยน่าติดตามอ่ะส่วนแฟนมวย ชอบคู่ไหนนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อย โดยรวมแล้วน่าดูเหลือเกินนะครับ ONE ลุมพินี เก้าสิบเจ็ด นะครับศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์โอ้เผลอแป๊บเดียวจะครบร้อยนัดละสำหรับ ONE ลุมพินีอ่ะยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ครับ